คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ไม่เจอผมลิมิเตอร์ ไอ ซี ยู ครับ ตอนนี้เราลงสุสานรอบที่ เก้าสิบสี่ ครับ เราจะหาสุสานคือแคนสุสานให้เจ้าโอ๊ตครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะตกไหมครับ ซึ่งดูแล้วนะฮะ ตั้งแต่โอ๊ตบอกว่าจะเอาแขนสุสานเนี่ย คุณลงมารอบนี้รอบที่สี่แล้ว รอบที่ห้ารอบที่สี่คลิปมันมีปัญหา ก็สุสานไม่ตก ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะ เราก็ได้แค่รองเท้าเองข้างเดียวตั้งนานแล้ว ไม่ได้เป็นคู่แล้วไม่ได้มาข้างเดียว นะก็ไอเทมที่ตก เป็นพวกหินกับกล่องทั้งนั้นเลย อย่างน้อยก็มีกันเก้าหนึ่งก้อนนะครับรอบนี้โอเคมีกันเก้าหนึ่งก้อนจริงๆ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยครับโอเค คลิปนี้ก็เราก็บ๊ายบายครับ นะ ไม่มีสุสานให้เห็นอีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆ ลงตั้งหลายรอบ แต่ทำไมสุสานมันแพงจริงๆ แพงมากเลย เหลือชิ้นละ เก้าสิบเก้า เอ็ม แม่งขายอย่างเกรียนอะของตกหมดราคา นะครับ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม